มีสีเรนโบว์แล้วก็มีสนามเด็กเล่นอันใหญ่มาก แล้วก็มีสนามหญ้าให้วิ่งเล่น มีสระว่ายน้ำก็ดีมาก อยากมีที่ขี่จักรยาน
สังคมสงบเพื่อนบ้านดีแถวบ้านมีห้างก็จะดีมากครับ
ถ้าถามวันนี้ก็คืออยากได้บ้านที่มันต้องมีพื้นที่เพียงพอสำหรับทุกคน มีห้องนั้นมีหลายชั้นยิ่งดี เพราะว่าตอนนี้ค่ะบ้านก็จะขยายไปเรื่อยๆ เพราะเรามีลูกหลายคน แต่ว่าจริงๆแล้วที่สุดเลยเนี่ยก็คืออยากได้บ้านที่ทุกคนอยู่ด้วยกัน แล้วก็ happy มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยหวานจะเล่าให้ฟังว่างานอดิเรกของป๊าป๊าป๊อปเนี่ยก็คือการไปเที่ยวชมโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์โฮมและวันนี้ก็เช่นกัน เราจะพาทุกคนไปชม Number One High End Town Home บ้านกลางเมืองกับสังคมที่ซื้อที่ไหนไม่ได้จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
บ้านกลางเมือง The Edition สาทรสุขสวัสดิ์ครับ
เล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆเลยนะคะ ว่าที่นี้เป็นโครงการของ AP มี2 type ก็คือเป็นบ้านแฝดแล้วก็เป็นทาวน์โฮม3ชั้น ซึ่งพอเราเดินมาในโครงการก็คือรู้สึกได้เลยเนาะมันแบบมันเงียบสงบมันไม่เจาะแจ๊ะจอแจมีรถจอดขวางหน้าบ้านอะไรแบบที่เธอไม่ชอบอ่ะก็คือมันสงบเป็นส่วนตัวเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวกันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญก็คือมี3ชั้นรองรับการขยายของครอบครัวได้แน่นอนมีฟังก์ชันทุกห้องสำหรับทุกคน แล้วเอาจริงๆอ่ะการเดินทางมันก็ง่ายมากเลยนะป๊าเมื่อกี้เรามาจากไหนนะ
มาจากสาทร10 นาทีแป๊บเดียวแล้วก็มันอยู่กลางสุขสวัสดิ์เลยใกล้ทางด่วนมากๆเข้า CBD ไม่ยากพระราม 9สีลมสาทรสุขุมวิทแป๊บเดียวถึงครับ
สรุปว่ามันแบบอยู่ใจกลางเมืองว่างั้น
ใช่ใจกลางเมืองเลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราพาไปชมข้างในกันเลย ตามมา ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโครงการกันแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้หวานมีคำถามว่าอยากถามกูรูอสังหาค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราสมควรจะซื้อบ้านไหม
ครับก็ช่วงเนี้ยผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบหลายปีที่จะซื้อบ้านเพราะว่าดอกเบี้ยถูกมากๆแล้วก็อย่าง AP เนี่ยเขาช่วยผ่อนตั้ง30เดือนก็คือเกือบ3ปีที่เราจะเอาเวลาเนี้ยมาเตรียมเรื่องการเงินของเราคืออย่างที่เนี้ยมันเริ่ม4ล้านกว่าๆคือแทนที่เอาเงิน4ล้านไปซื้อคอนโดในเมืองก็ได้ห้องเล็กๆ2ห้องนอนอย่างมาก ก็ยอมถอยมานิดนึงเดินทางสะดวกอยู่ยังอยู่ในเมืองแต่ว่าได้บ้านเป็นหลัง
ก็คือยังอยู่ในเมืองแต่ว่าใหญ่ขึ้นมีพื้นที่เล่นให้ลูกมีสนามเด็กเล่นมีพื้นที่ส่วนกลางสระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆใช่ก็คือมันได้บ้านเป็นหลังๆบ้าน3ชั้นเป็นหลังๆเลยอะฟังก์ชันมันก็จะได้ครบสำหรับทุกคนในบ้านก็ค่อนข้างคุ้มนะเดินทางก็สะดวกมากๆเหมือนกันอยู่กลางเมืองแบบเนี้ยทั้งบ้านแฝดทั้งทาวน์โฮมที่เนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ และด้วยแบรนด์บ้านกลางเมืองที่เป็น Hi-end Townhome ของ AP ก็การันตีคุณภาพและสังคมที่ดีได้เลยครับ
สรุปก็คือถ้าใครกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อที่อยู่อาศัย AP ช่วยผ่อนนาน 30 เดือน ช่วยวางแผนชีวิตและการเงินของคุณ เปลี่ยนเงินผ่อนให้คุณได้ดูแลคนที่คุณรัก คุ้มค่าแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว โอกาสดี 30 ปีมีครั้งเดียวนะคะ ถ้าพลาดครั้งนี้ก็คือรอไปอีก 30 ปีเลยนะ เอาเป็นว่า AP เขาลดสูงสุดภายใน 31 มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านตัวอย่างกันค่ะ และนี่ก็คือเพนท์เฮาส์ชั้น 2 ของบ้านแฝดนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ทั้งชั้น 2 เลยก็คือจะค่อนข้างเป็นห้องที่กว้างมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ยังนอนกับเด็กๆอยู่ ยังไม่อยากแยกห้องนอนก็คือตอบโจทย์มากเพราะว่าห้องเนี้ยก็คือจะแบบใหญ่อลังการไปเลยมีทั้งพื้นที่ให้เด็กวิ่งเล่นมีเตียงนอนแล้วก็ถัดไปก็คือเป็นห้องน้ำแล้วก็ walk in closet ด้วยตามมาดูเลยค่ะ ก็นี่ก็คือจะเป็นบริเวณ walk in closet นะคะแล้วจริงๆถ้าเป็นบ้านเราอ่ะตรงนี้ก็แบบให้เด็กๆแบบเล่นได้ตรงนี้แล้วก็เป็นห้องน้ำค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี bathtub ด้วย ซึ่งจุดเด่นของโครงการนี้อย่างที่หวานบอกแล้วว่าเขามีฟังก์ชันไว้รองรับสำหรับทุกคนในครอบครัว ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เด็กๆโตขึ้น แล้วอยากจะแยกห้องนอน ชั้นบนค่ะ จะมีอีก 2 ห้องนอน ซึ่งมีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ก็คือใหญ่นะเนี่ย อันนี้ก็คือห้องนอนอีก 2 ห้องที่อยู่บนชั้น 3 นะคะ และอีกห้องนึงค่ะป๊าป๊ากระซิบมาว่าห้องต่อไปเป็นห้องลูกสาวดิฉันตามไปดู นี่ไง ห้องลูกสาวจริงๆ ห้องลูกสาวดูสิตะมูตะมี แล้วก็แบบเป็นเจ้าหญิงมากๆ คือแบบว่าก็คือมันเป็น2ห้องที่ใหญ่มากๆนะคะ2ห้องที่แบบลูกๆอยู่กันได้สบายๆเลย วันนี้มาโครงการทั้งทีจัดเต็มค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูทาวน์โฮมต่อเลยตามมา ทาวน์โฮมที่นี่ใส่ใจงานดีไซน์และพื้นที่ดีมาก รู้สึกถึงบรรยากาศในแบบวิถีบ้านกลางเมือง ที่ให้คุณภาพชีวิตที่ดีในสังคมที่เราเลือกได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทาวน์โฮมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบชานพักกำลังจะพามาดูชั้น 2 ซึ่งชั้น 2 ของทาวน์โฮมนะคะ เขาจะจัดฟังก์ชันเป็นแบบ flexible ก็คือเราจะทำเป็นอะไรก็ได้ ห้องทำงานป๊าป๊ามามาก็ได้ ทำเป็นห้องนอนก็ได้ ส่วนชานบันไดเนี่ยก็เป็นที่จิบไวน์เก๋ๆ และทุกๆชั้นของทาวน์โฮมนะคะ ก็คือมาในธีม Pocket Garden คือเขาจะมี Green Space แบบนี้ทุกๆชั้นเลยนะคะ โอ้ยตะมุตะมีอยากเป็นยาย่าโพสท่าแบบยาย่าค่ะ และก็ยังมีบ้านกลางเมืองอีก 20 โครงการทำเลดีๆ ที่ตอบโจทย์ชีวิตใครใกล้ตรงไหนสนใจจะเข้าไปเยี่ยมชมโครงการก็เชิญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หวานไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย